เนาะ Are you from Canada?
Do you see here? Do you see here? They
เอ่อ
You can scan.
สแกนได้ใช้
Introduce yourself.
Goodbye, my friend.
Hello Hello, my name is Annie. เนี่ยคือเนี่ยใส่
สบายดีสบายดีพี่น้องน้องสายแววทักทายสบายดีพี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อทั้งพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศฮัลโหล Hola
Hi
Hi ผู้สาวทางหลัง
สบายดีพี่น้อง สบายดีเป็นล่า
ก็สบายดีเป็นลาวเนาะคนลาวอ่ะไปเรียนภาษาอังกฤษได้หยังแหน่มื้อนี้ค่ะ
ไล่อีสางแหละ
อันนี้
ไล่ A B C D อย่างเงี้ย
ว่า ว่าสิพากันสิพากันไปกินหมูกระทะเนาะ
ไล่ฮี
สบายดีผู้บ่าว
เธอ ลามีความซ่า
ฮัลโหลสบายดีสบายดีสุขุสุขคน เอฟ ซี น้องสายแวว
จ้า เอฟ ซี วาซุกมี เอฟ ซี วาซุกอยู่ในนี่หลายหลายเนาะ
แม่นบ่ไลฟ์บ่
แม่น เห็นเห็นเขาเจ้ามาคอมเมนต์โอ้ย เอฟ ซี วาซุกเด้อมื้อนี้มารวมโตญ้อนว่าสิไปกินหมูกระทะหั้นแหละพี่น้องแต่ว่าน้องหั้นบ่ได้เฮ็ดคลิปลงก็เลยว่าเออมาเฮ็ดคลิปสัมภาษณ์นี่ซะสัมภาษณ์นักเรียนใหม่เฮานี่นักเรียนภาษาอังกฤษเฮานี่
สิสัมผัสเกี่ยวกับหยังน้อ
เพิ่นว่า เพิ่นว่าสิถามเมื่อกี้หั้นนะสิถามสิถามหยังเด้
School
ข่อยบ่โอ้ข่อยว่าสิถาม
อือฮึ
<laughs> นี่เกี่ยวกับประเทศนี่แหละข่อยยังบ่เข้าใจก็เลยจะเข้าใจ
What
หันเออนี่ตัวนี้สมมุติว่าเพิ่นถามว่าบ้านเนาะเมืองเมืองหรือว่า
what page ตัวใด อ่าฮะ
ประเทศเนาะ Are you from Canada?
Do you see here? Do you see here? They
เอ่อ
You can scan.
สแกนได้ใช้เดี๋ยวนี้โทรศัพท์เรา
Yeah.
School.
In your
อ้าวออกจากอันนั้นก่อน
your phone. Sorry.
ข่อยบ่มีแอป
Why? นี
มันบ่แม่น่โอ้มันบ่แม่นอันนั้นเลยมันบ่แม่นแฟนข่อยได้มันเป็นหนูแล้วล่ะใช้สแกนนี่บ่แล้วมันคือบ่ขึ้น
<laughs> Yeah, like this.
มันเป็นยังไงเอ้า
อือฮึ
เลื่อนบ่มันคือบ่ได้อ่ะ
เปิดเปิดเปิด
เอาเปิดกล้องโอ้ยังไงอนุญาต
เออใช้เลยใช้เลย
โอ้
เออ
ได้มันคือบ่สแกน
มือนิ่งๆ
ปกติไหนมันหัดสั่น
เออเออค่อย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 
มันไม่ได้เลยมันไม่ได้เลย
ๆนี่แล้วมันก็สแกนนี่แล้วก็ไฟฟังอยู่บ่นี่แล้วเราจะหูคำตอบว่า
มันคือบ่ได้
ฟังว่ามันเว้าอีหยังในนี่
อ๋อ
มันจะเว้าตัวอย่าง
ตัวอย่างมันตัวขอยัง
Are you from Canada?
เรียน
Are you from Canada?
I'm not not
No, I'm not.
อย่าง I'm not
มัน I'm not.
No I'm not
Yeah บัดนี้มันก็สิมีตัวนี้มา
อันไหนอิหยังอ่านมาจะได้กว่านี้
ว่ามันสิถามนะ
To
They
they
they from
they from
Somalia บ่อีหยังนี่บ่ซุ
โชมา
มีประเทศโซมาเลียนำบ่
นี่เบิร์ดไหนแคนาดาอิหยังนี่เด้มันเป็นแฟนที่
เบิ่งอ่านเบิ่ง โอ้โซมาเลีย
Yes เขาถามว่าหิน
Yes มันมันมันสิมีดอก
มันคือว่าไรเฮ็ดจังได
มันสิมีทั้งคำถามคำตอบอยู่ในอันนี้เบิด
แตะปุ่มบ่มันคือว่าแตะปุ่ม
อ่าฮะแล้วเราจะเราก็เอาซ้อไม้ไว้ว่าเขาเว้าหยัง
อ๋อตัวนี้เป็น ผ้า
That's it.
มันเป็นขนผ้า
อ่าฮะ yeah อือฮึ
มันจะออกมายังไง
อาโปใส่อาโป
มันก็เป็น listening แหละ
เขาห้องเลย
อ่า
เขาห้องอยู่ผู้เดียวเนาะ
เด้
อีหยังนี่
คือบ่ได้อยู่นำกัน
บ่ติดลิขสิทธิ์ติ
เริ่มบ้าแล้วนะ
บ่ติดลิขสิทธิ์ติเสียงนี่
โอ้ Are you from Canada?
No
Are you from Canada?
ต้องอยู่เปล่าเด้
No, I'm not.
No, No, I'm not.
No, I'm not. ตัวนี้ Two.
Are they from Somalia?
Are they from Somalia?
R บ่
Somalia อืมอ่าเขียนโหลดว่าอ่าน
R นะบ่ เออ
R
อย่าผ่าไป <laughs> เขียนไว้ก่อนที่จะหน่อยอาจารย์แล้วสิอันนี้ก่อน
R โอ้ย มาสัมภาษณ์หรือมาสอนบัดนี้
อ้าวข่อยก็อยาก
<laughs> อ่ะมาสอนก็ได้อ่าอ่าทั้งสอนทั้งสัมภาษณ์เนาะอ่ะ
เอาไปซะได้
อ่า
Is she from Russia?
Yes ยัง
ตัวนี้ yes I am.
Yes I am โอ้แปลว่าข่อยมาแต่ประเทศนั้น
อืม Yes.
Yes, she is.
ตัวนี้ก็ is she
Yes she เยอะคือจังหวะบอกไปด้วย
Is he from Mexico?
โอ้
Is she from Mexico? นี่ก่อนนี้เลย
คุยกับผู้สาวดีกว่า
มันสิว่าจะได้ตัวนี้นี่
คุยกับผู้สาว
เดี๋ยวสิคุยกับผู้สาว
ป้า ด
Fly
เบิ่งเบิ่งเจ้าจะคุยกับผู้สาวเบิ่งซุมซุมซุม
มาเบิ่งดอก
แม่นแอปอิหยัง
สบายดีเปิดหน้าแน่โอ้ยหา
ไปตีเราอยากกินข้าวแล้วมันเลอะเพื่อเรากินแล้ว
<laughs> Hi
แรงมาก
มันบอกอ่านี่พี่บะอันนี้จึง
ปัดนี้ปัดนี้
อ้าว
จ่าจึงจ่า เฮ้ยใช่น่ะนี่ฮาว
Why? Wow. Wow, so cute.
อะไร
อ้าวบ่ติดลิขสิทธิ์ติ
มันคืออิหยัง
No
แบบว่าเฮาทายหน้าเขาหั้นนะเออย้านอยู่
มาติดดอก
ได้ละวะ ต่อติมันเป็น homework เจ้าติ
Hello.
ข้อยอยากกินข้าวตอนข้อยชวนบ่ไปกินข้าวเขาเชื่ออยู่
Are you hungry?
May I practice English with you?
นี่เดี๋ยวข้อยเขียนมื้อนี้ถืออยู่บ่มาอยู่มายะ
อือฮึ
ตัวนี้มันมีจักอันจักอันหยังหั้นนะข้อยเขียนตาม
Yeah.
ผู้บ่าวสู
หนึ่งสองสาม one two three four five six seven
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 ไม่ได้ สวัสดีครับ
one
yeah
อีสังต่าง
ว้าว ก็แม่นต่อถูกแล้วแล้ว
อยากว่าก็ต่างประเทศนี่นะเนี่ย
อันน่ะอ่านการกะเบิ่งตามนี่
เออโอเคตัวนี้เฮ
อือฮึ
โอ้
Hello.
About this
เติมแต่ทั้งงานที่ชื่อเนาะเติมใส่
โอ้ยยิงซะเนาะอ่ะเอ้ยอยากว่าภาษาอังกฤษ
ยาตัวนี้สิได้
ใส่อาโปไปใส่
นำกันนี่
นี่อาอยู่บ้าน
สวัสดีครับ
อาโปมานี่อาโป
เอา ผู้สาวก็เห็นว่าเขาบ่หล่อก็ปัดไปไว้
อ่ะ can can you introduce yourself?
Hello.
Monday.
What's your name?
Hey
Monday.
ตาตีบ introduce
ฮะ
เอา
yourself ดู ไปเรียนภาษาอังกฤษ
อีหยัง
ไปเรียนภาษาอังกฤษติดหนึ่ง
เออ Hello.
โอ้ถามอะไรอีหยังแน่บ่
in อือฮึ you you uh, I want you introduce yourself.
Hello, young man.
Hey.
สบายดีพี่
Can you
ถาม
น้อง
speak English?
คนบ่จักพี่น้อง
แนะนำตัวแนะนำตัว
แล้วก็
No, you
อ่ะฮะ
แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษอะโป
Indian.
อ่ะฮะ yeah อาโป
Okay, bye bye. Bye bye, my friend.
introduce yourself.
Hello Hello, my name is Annie.
Ah or or you can call you Apo.
No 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 นี่มักเออ
<laughs> Why why Suk say you Apo?
พี่ทำอะไรพี่
Why?
I'm come from come from
โจอี้
come from
Oh, sorry, you you introduce yourself. อ่ะโอเค introduce ต่อ
สบายดีโจอี้
อีสาน
เออ แนะนำตัวต่อไปอ่ะฮะ
I come from ชนะสมบูรณ์บ้านต่าง
<laughs> ต่างล่าง
I'm twenty-one หรือ twenty.
I am ต้องใส่ I am นำนำเนาะเนาะเขาจะบอก
ผู้ว่าเวียด
มัน
I am I am
อือฮึ
I am twenty
years old.
so so single I am single
อ่า sure you single sure
I am single
I am single.
สวยด้วย น่ารักด้วย
โอ้ย
Hello, bro.
นี่เด้นี่เด้ตาตีบดู
ข่อยบ่แนะนำตัวบ่
แนะนำตัวว่าจับว่าทันผ่านได้อาโปแล้วมาทีหลังเราได้นะ
โอ้ คนก็บอกก็เนาะก็นั่งเจอเห็นดี
อาติอาอาแนะนำตัว
Hello.
Hello, my name is ทิพจันทร์อันนั้นอายุเลยเนาะ
อือฮึ
โอ้บ่มีคนคุยจักดีแอปที่บ้าน
คืนเด้อ
มีแต่คนปัดหนี
I'm
ใส่เด่นน้ำเด่นน้ำไอ้ซุ
I'm thirteen years
Hello.
ฮัลโหล
old.
thirty-one.
โอ้ย
thirty-one
อ่าฮะ
years old.
คนไทยไอ้ซุ
บ้านบ่
Where do you come from?
สวัสดีครับน้อง
อือฮึ
Where are you from? I'm come from
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
สนาสมบูรณ์อันนะครับต่างหลังอะไรวิลเลจ
โอ
อันนั้น้เล่าซ้ำ
หน้าหน้าคาม
เอาน้องชื่อหยังนี่
and ตั้งหลังนี่ is
แมนกุก
between อือฮึ
ชื่อต
มันเป็นคุกเลยคุก
ู
อ๋
อ้ายเบิ่งหน้าแหน่น้อง
บ้าน
อ
หล่าจะอยู่ไส
โอ้ยบาวซุกนี่กะล่มสาวอยู่อ่ะโอเค thank you for you.
โอเค thank you thank you thank
Thank you.
Thank
you
โอ้ยสูกระเด็นน้ำมึงสิเด่นดักไล่
you. Thank you ซอสหน่อย
พวกฝรั่ง
I I want to practice with uh your
Hello.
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 Hey, what's your
ง่าย
Hey.
name?
What's my name?
What's your name? Why you don't talk with me?
What you เห็น
Huh?
เขาบอกบ่ได้
Why?
มันเป็นมันบ่แม่น
เขาบอกภาษา
ภาษาอันนั้น
ภาษา
Oh, it is English.
นี่เขาบอกภาษาอังกฤษได้นี่คันเขาสอน
Mm-hmm.
แอปหยัง
English
เอซ่าแหม
ได้มาแต่ไสอันนี้
โอเอซ่า
อันนี้เขาว่าภาษาฝรั่ง Bonjour.
Bonjour, hello.
มึงสู่อะไร
Comment allez-vous?
Hello.
คนฝรั่งนะคะวง
Comment allez-vous?
ชู
Your sister is beautiful.
ฝรั่งต้องวงชู
Oh, can you speak English?
Huh?
Can you speak English?
Uh, maybe.
Uh, maybe a little bit.
นี่
I am uh, speak Arabic.
I am
I am Muslim.
Uh,
Arabic.
uh, what's what's your name?
كمي أشهد
Huh?
อาชดู
Atadu?
أشهد
อาซาดู
أن
Wow. <laughs>
หยอกแล้วแน่ว่าแล้วแล้วรอหยอกแล้วแน่แล้วสิเขินเด้อ
أن
Wow, you so handsome.
จะเขินมา ฮะ
كامي كامي أشهد
อืม
ยังฉัน
Ashadu?
แล้วสื่ออาซาดู
أن
เอ
Uh, you you so handsome.
ออาชดู
أشهد أشهد
I love you อ่ะเบิ่งแล้วสิว่าจังไดแล้วสิเขินจังได
<laughs>
I love you.
You so cute.
อุ้ยฝรั่งเขิน
You're so cute.
เอาเบิ่ง เบิ่งตีแล่น เข้ามา I
Where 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 do
أشهد
love you
you from? Where are you from?
มา
I am from Algeria.
Paris.
ปารีบอก
Wow. Wow.
Love you love you.
<laughs>
كامي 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 أشهد
อิหยังก็
ว่าจะ
อาชาด
Ashadu.
อาชา
ู
What it mean?
รุ
أن
Uh, Ashadu, what it mean?
أن
เราเราซื้อแล้วเราซื้ออาชารุ
أن
อันหนึ่งอ๋อ Ashadu is mean อันหนึ่ง
อาซาดู
كامي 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 respect me respect me
เราบุรีน้ำภาษา
อ่าฮะ
أشهد
Ashadu
أن
อันหนึ่ง
ใช่ไหม
Yes or no?
لا إله.
Huh?
Respect me respect me repeat me repeat me.
Yeah, I, I repeat with you.
أشهد
Ashadu
I love you
أشهد
Ashadu
أن
Anna
أن
Anna
لا
La
لا
La
إله
Ella
إلا الله
Ella.
محمد
ก็แบบผ้าผ้าแบบภาษาอีกอย่าง
محمد.
อืม
เศร้านะ
What's what languages?
See you bye bye.
ไปนะไปกินข้าวมันเจ็ดโมงแล้วนี่
อู้หล่ออีหลี
โอ้อุ้ยตั้งกล่องไว้เลยนี่
โอ้คนไทย
ฉันอยากกินข้าวมากเลยนะ
Hello.
Hello, my name is
ลองว่าเบิ่งลองหยอกแล้วมันว่าเราดอแล้วสิเขิน
Hi.
จังได
Wow, you look handsome. You so cute. You look so cute.
You you beautiful.
Ah, thank you.
You too.
What's your name?
อ้าวปิ่นกล่องมาใส่ก่อน
Come.
Huh?
Do come.
Do Kong.
ดูคอน
ว้าวสูบยา
Do Kong. Yeah. Where are you from?
ดู
Turkey.
ตุรกี
ตุรกี
Turkey.
ตุรกี
Turkey. Yeah.
ตุรกี
So far.
But now I'm so hungry.
อ้า
<laughs>
ส่ง mini heart ว่างั้น
What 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 time? What time is
เดี๋ยว เดี๋ยว
this with your country? What time is it with your country?
แต่ก็ปิ่นกล่องไปหาบ่ได้บ่
One.
Turkey?
Oh,
โอ้ยเราบอกภาษาอังกฤษบ่เป็น
thirty. อ่ะ thirty แล้ววะ
เธอตีวะ
ก็บ่ายโมงแล้วตอนนี้หกโมง
อืม
ไอซูเขาเคยเล่นแอปอันนี้แล้วเขาสักอันนั้นให้สัก
นะ
อะไร
นั้นแอป เอฟ เอ สะถิ่มโทรศัพท์เล่น
อ่าไม่มีอะไรเลย อ้าว
เออบ่แม่น Hello
พี่น้องจังแม่นอีหยังคลิปนี้ คลิปนี้มั่วสวย สิใส่ซื้อคลิปมาจังใด
คลิปมั่วคลิปมั่วซั่ว
มั่วซั่ว
โอ้มาหลินทองบาวซุกนี่เทื่อที่สองแล้วเนาะ
แป๊บเดียว
คลิปมั่วซั่วแฮ
ส่วนได้
ฝน
ง
เถื่อเลย
ตกบ่
บ่น่าเสียงพัดโลก
หยุดแล้วเนาะ
อ้าวอ้าวนึกว่าเสียงฝนเลย
ฮัลโหล
เสียงพัดโลก
Hello young man
มื้อนี้เฮาสิไปกินกับไผแหน่หมูกระทะนี่
กิน ไผ
เอ๊ะ
ไปนี่มีน้ำเพชรมีขอขอยเจ้าวันที่หาคน
น้ำเพชรมาบ่
หาคนโอ้น้ำเพชร
มาแต่ว่าบ่ได้ไปคือกันบ่ได้มาพอดีฝนตก
น้ำเพชรบ่ได้ไปโรงเรียน
อ่าฮะ
เออ
โอเคพี่น้องไปเจอกันอยู่ที่คลิปบาวซุกเด้อเพราะว่าพวกเราจะไปกิน
หมูกระทะทะ
หมูกระทะ
ยังโกโปรใหม่ปะนี่
ทะทะ
เยี่ย
Yeah
ม
สบายดีมาลองเอา
wow surprise
ล่างก็ป้อง
ล่าง
Thank you for following
ล่าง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 
ล่างเด้อ
<laughs> ขอบใจเด้อที่ว่าติดตามน้องอะคลิปนี้ก็สิมีเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเบิ่งโฆษณานะ
ล่างหมูกระทะเด้อ
Bye bye see you next clip Thank you.